สวัสดีครับส่งงานครับคันนี้นะเป็น Ford Ranger T6 นะครับลูกค้าทำการติดตั้งนะเป็นชุด Daylight Audi Style นะครับเดี๋ยวรู้แสงนะครับตารถครับ ตัวนี้จะเป็น Daylight Audi Style นะเปิดฉุกเฉินนะครับ ตัวนี้จะเป็นฉุกเฉินนะเป็น Turn Running นะเป็นไฟเลี้ยววิ่งนะครับ นะเป็นฉุกเฉินนะครับ ไฟเลี้ยว พร้อมอัปเกรดนะครับชุดโปรเจคเตอร์นะครับ Bi-LED Phoenix Pro-Max 78 วัตต์นะครับพร้อมกรอบวงแหวน 7G นะครับด้วยยายตาแดงนะครับพร้อม LED ตัดหมอกนะครับไฟต่ำครับ เมื่อเปิดไฟต่ำนะครับเดี๋ยวยายสีแดงจะดับนะไฟสูงครับ โปรเจคเตอร์ทุกตัวนะครับจะมีสูงต่ำในตัวนะครับดูแสงหน้ารถนะครับ ปล่อยครับ ดูแสงผ่านฟิล์มนะครับ สูงครับปล่อยครับ นอกตัวรถในตัวรถนับสว่างไม่ต่างเลยนะครับเดี๋ยวครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับติดตั้งชุดโปรเจคเตอร์นะครับสามารถสอบถามเข้าในเพจ Facebook นะครับ BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขานะครับโอเคครับขอบคุณครับ